เดินผ่านโรงเรือนของเราอัปเดตคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนแบบเพียงพอนะ ก็คือพอแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็หน้ามืดแล้วนะ <laughs> ดัดแปลงมาจาก โรงจอดรถอันเดิมนะคะ
Okay.
ก็นี่แหละ หลังคาโปร่งแสงกรองแสงประมาณ 70% นะคะ แต่ก็จะมีตาข่ายนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้รื้อออก ก็แสงก็จะ drop ลงอีกหน่อยนิดนึง นี่คร่าวๆนะคะทำเป็น ชั้นวางต้นไม้2ชั้นห่างๆกัน จะได้ไม่บังแสงนะคะ จริงๆแสงก็ จะมาจากทางโน้นนะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยบังแสงนะ โซนนี้จะได้แสงช่วงบ่าย จริงๆอยากจะไปทำแถวระเบียงด้านหลังนะคะ แต่ว่าคุณพ่อบ้านนี่ไม่อนุมัตินะ <laughs> เขาไม่อยากจะให้ทำอะไรมากมายโซนโน้นนะคะ ก็เลย ขยับมาทำหน้าบ้าน แสง นี่ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ ถ้าเราจะทำเป็นโรงเรือนกระบองเพชรนะ ก็ให้มีการกรองแสง ประมาณ 60-70% เนี่ยกำลังดีนะคะ แล้วเราก็จะสามารถที่จะวางได้ทั้งไม้อวบทั้ง ไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรหรือว่าเป็น ซัคคูเลนต์นะคะยูโฟเบีย ทุกอย่างที่เรามีเราก็สามารถที่จะเลือกโซนได้ โซนไหนที่แดดไม่เยอะเราก็จะเลือกวางเป็น กุหลาบ หินพวกนี้นะคะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ เผื่อใครเป็นไอเดียที่จะทำโรงเรือนนะ มีพื้นที่ไม่เยอะ อันนี้ก็ประมาณ 3.5 คูณ 4 เมตรนะคะ แล้วก็ต่อชายคาไปกันฝนให้ถาวรนิดนึง จริงๆชายคานี่จะทำเป็นหลังคาโปร่ง ใช้เป็นแผ่นโปร่ง กรองแสงเหมือนกันก็ได้นะ แต่จริงๆ แต่พอดีอันนี้เราก็ทำเป็นแผ่นทึบด้านบนเป็นสีครีมนะคะ ก็ อันนี้มันจะแพงกว่าเนาะ แผ่นใสนี่ก็แผ่นหนึ่งตั้ง 1,600 1,700 บาทนะคะ ก็เลยเนี่ยมีแค่นี้แหละค่ะ ก็จ่ายไป <laughs> หน้ามืดเหมือนกันนะ ทั้งค่าของค่าช่างนะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงมั่นคงถาวร ก็เลยเรียกว่าโรงเรือนแบบเพียงพอนะ คือพอแล้วนะ <laughs> ถ้าเยอะไปกว่านี้ก็ <laughs> จะหนักหนาเกินไปเนาะ เพราะว่าเราก็ยังถือว่าเป็นมือสมัครเล่นอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นกิเลสล้วนๆ <laughs> หาทำไปเพราะใจรักนะคะ แชร์เป็นไอเดียสำหรับใครที่อยากจะทำโรงเรือนเล็กๆนะ หรืออาจจะดัดแปลงให้ ใช้งบน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ ดีกว่านี้ก็ได้นะ โครงเนี่ย ถ้าไม่มีเหล็กก็จะเป็นไม้ไผ่ก็ได้นะคะ ไม้ไผ่หรือไม้ยูคาเนี่ยก็อายุการใช้งานก็จะลดลงหน่อย ก็ไม่เป็นไร เอาตามที่เราสะดวกเลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นแผ่นพลาสติกใสหรือด้านบนก็พลาสติกใส ขึงก็ได้นะคะถ้าเรามีโครงแล้วก็ขึงพลาสติกใสแล้วก็กรองแสงด้วยแผ่นสแลนนะคะสแลนเป็นสีเงิน ก็จะแพงกว่าสีดำนะคะทำให้แสง ไม่แรงมากนะ drop ลงหน่อย แต่จริงๆโซนนี้ก็แสงไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะก็เลือกดูตาม ลักษณะพื้นที่ของเรานะคะถ้าแสงไม่ค่อยเยอะก็อาจจะกรองแสงน้อยลงหน่อยหรือไม่ต้องกรองเลยก็ได้นะคะ
Okay.
โอเคนี่ก็เป็นโต๊ะ ที่ไม่ใช้แล้วนะเราก็มาปรับเป็นสวนกระบองเพชร บนโต๊ะนะคะจริงๆปลูกอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นกระบองเพชรนะคะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นนี่จะปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเองก็ได้นะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวนะคะวิธีการ ปลูกต้นไม้บนโต๊ะนี่นะคะเผื่อใครจะอยากใช้เป็นไอเดีย ในการ ทำสวนสำหรับใครที่มีพื้นที่จำกัดหรือว่าเป็นพื้นซีเมนต์นะคะไม่มีพื้นดินนี่ก็สามารถที่จะปลูก อะไรได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะคะเป็น ตอสามเหลี่ยมหัวสี ก็เอามาลง คือมีต้นไม้อะไร เก็บมาจากสวนรอบๆบ้านเนี่ยค่ะอันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่นะอันนี้เป็นโอปันเทียใบสีมา ดาวล้อมเดือนมีเก๋งจีน นิดหน่อยนะคะอันนี้เศรษฐีพันล้านนะต้นนี้ก็ย้ายมาจากแปลง ต้นเล็กต้นน้อยเดี๋ยวเขาก็หล่นนะลูกๆเขาหล่นลงมา ก็กลายเป็น ชุมชนเศรษฐีพันล้านนะอันนี้ <laughs> ต้นเล็กต้นน้อย อันนี้เป็นกุหลาบหิน เอามาวางใบไว้นี่ก็งอกเป็นอะโลเวล่านะ ก็เดี๋ยวจะเอามาลงเพิ่มอีกสัก2กอนะให้เขาแบบ ขยายไป อันนี้ไม่ใช่โขดหินนะคะ เป็น <laughs> โบบกป่าพันปีนะดูหัวคุณผู้ชมแตกลายงา หัวเบอเรอเบร่านี่กำลังจะแตกยอดอ่อนแล้วก็มาลงไว้นะคะ ก็ หาทำไปนะมีต้นไม้อะไรก็เอามาลง ตีนจิ้งจก อันนี้ก็สายรุ้งด่างมียูโฟเบียและเทียขาวนะคะ ก็จะมีทั้ง ไม้อวบประเภทกระบองเพชรนะแล้วจะเป็น ยูโฟเบียนะคะรวมๆกันไปนะมีอะไรก็มาลง พญาไร้ใบ อีกต้นหนึ่งรากงอกแล้วอันนี้เพาะรากงอกที่เหลือก็เป็นกิ่งเล็กกิ่งน้อยเขาก็เอามาวาง นี่ก็ถังทองใหญ่ที่สุดเท่าที่มีนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ9 เซน มีดาวล้อมเดือนมี เนี่ย ตอนางฟ้าตอสามเหลี่ยมอะไรมีอะไรก็มาลงค่ะ ประมาณนี้นะคะคร่าวๆนี่ยังไม่เสร็จนะ ก็เดี๋ยวก็จะลงไม้เรื่อยๆคงไม่เสร็จง่ายนะคะมีการปรับแต่งโน่นนี่นั่นก็คือไม่ได้ plan นะอันนี้อยากจะปลูกนึกอยากจะปลูกอะไรก็ปลูกไป แต่โซนไหนที่เราคิดว่าโอเคแล้วเราก็จะเอาหิน มาโรยนะเกล็ดหินมาโรย เนี่ยเราก็จะไม่อะไรมากมายกับโซนนี้คือเสร็จแล้วนะที่เหลือก็ ว่างๆไว้ก่อนโล่งๆไว้ก่อนนะคะ อัปเดตประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เผื่อ ใครอยาก เป็นไอเดียนะคะโต๊ะอาจจะเล็กกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็สุดแล้วแต่นะแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำให้แบบ อย่าเพิ่งทำอลังการ <laughs> เดี๋ยวมันจะเกิดความท้อแท้นะคะแต่ตัวนี้ทำคนเดียวก็ใช้เวลาอยู่นะเผื่อจะ เตรียมมันต้องเตรียมข้างล่างนะให้มีการระบายน้ำที่ดีก่อนนะเพราะว่า มันก็จะไม่เหมือนกับ สวนกระบองเพชรที่ ลงดินไปเลยนะคะอันนั้นการระบายน้ำการอะไรเขาก็จะเป็นไปโดยธรรมชาติมันก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามีเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ทำยังไงไม้เราจะไม่เน่าไม่อะไรไปเพราะการสะสมความชื้นเนาะ โอเค เดี๋ยวให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะคะ
Okay.
ประมาณนี้คร่าวๆไปก่อนก็แล้วกันเนาะ
ขอบคุณที่รับชมนะคะ และเพื่อนๆสามารถแสดงความคิดเห็น หรือกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันได้เช่นเคย จนกว่าจะกลับมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ